ในวันนี้ก็อยู่กับหมูฉลามเช่นเคยครับกับกิจกรรมสุ่มกาชาแจกคนดูนะครับผมและตอนนี้ช่องของผมก็มาเกือบถึง สองพัน subscribe นะครับใครที่รวมตัวมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเอาล่ะครับในคราวนี้เราจะมีเงินมากกว่า หนึ่งแสนนะครับซึ่งแน่นอนครับทุกตัวละครที่ได้เนี่ยเราจะมาแจกคนดูเหมือนครั้งที่แล้วนะครับในคลิปที่แล้วนะครับผมจะทำการแจกสำหรับคนที่มาคอมเมนต์เร็วที่สุดนะครับในคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ผมเท่านั้นนะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อไว้ด้วยโดยผมจะทำการ add ไปแล้วก็นัดแจกผ่านตรงแชทของ Roblox นะครับตัวอย่างก็ประมาณนี้นะครับผมจะนัดบอกเวลาให้มาเอากี่โมงนะครับประมาณนี้และอย่าลืมมาคอมเมนต์ว่าได้ตัวละครแล้วด้วยนะครับโอเคเราจะมาเริ่มสุ่มนะครับในตู้แรกเนี่ยของผมมันจะมีตัวอัปเกรดให้ท่าน Speakerman นะฮะซึ่งคราวนี้ผมจะสุ่มให้เหลือเงินสัก เก้าหมื่น ก่อนละกันแล้วค่อยไปเปลี่ยนตู้สุ่มนะครับเปิดตัวมาถึงก็เข็มปิดนะครับกดสุ่มต่อปุ๊บอ่ะรอบนี้ได้ Legend มาหนึ่งตัวนะครับจดเลย ผมมารู้สึกได้เว้ยว่าวันนี้เราจะเกลือทุกครั้งที่มาสุ่มแม่งมักเกลือเสมอเว้ยอ่าเห็นปะแม่งเกลือจริงๆเกลือแบบเค็มปริ๊ดเลยอ้อผมจะตั้งค่าให้มันขายตัวละครพวกอ่า basic uncommon แล้วก็ rare นะครับจะได้แบบมีเงินมากดหมุนเรื่อยๆนะฮะสำหรับตู้แรกผมจะสุ่มสัก สองหมื่น กว่าๆเนี่ยให้เหลือ เก้าหมื่น แล้วก็จะพอแล้วนะเข็มปีดโอเคได้ Legend ตัวที่สองแล้วนะครับเอาจริงนะ Legend ผมว่าเริ่มล้นแล้วตอนนี้คือ Dark Speaker Man เนี่ยมีเยอะมากนะฮะตุนไว้เกือบยี่สิบตัวได้นี่ถือว่าเยอะมากเลยนะผมว่าเดี๋ยวผมจะจัดคลิปแบบเดินแจกตัวละครบ้างแล้วไม่ก็ไลฟ์แจกครับแต่สมมติใครเจอผมในเกมเนี่ยเดินมาทักเดี๋ยวผมให้ Legend ตัวหนึ่งเลยอ่ะตอนนี้ก็หมดมาประมาณ หมื่น เหรียญได้แล้วนะครับเพราะว่าเรามีการขายสามตัวพวก basic uncommon rare ด้วยเนาะได้ Legend มาสองตัวแล้ว mythic ศูนย์ตัวนะฮะโคตรเกลือโอเคเลย Legend ตัวที่สามนะครับเรียกได้ว่าหมดเป็นหมื่นแขนยังไม่ได้แตะนะครับ mythic สักตัวเนี่ยอ่ะเราก็กดกันไปยาวๆนะครับได้กี่ตัวก็แจกเท่านั้นนะฮะผม mythic ไม่ออกก็อด mythic กันนะครับ <laughs> จริงๆผมว่าผมเริ่มคิดอยากจะขายแบบตั้งขาย epic นะมันเริ่มรกอะแต่ก็เก็บเก็บไว้ก่อนเผื่อเอาไปแจกใจคอนี่จะออกแต่ Legend เหรอครับพี่น้องเดินเข้าเดินออกรัวๆนี่นี่มีแบบว่ากดสุ่มทีเดียวร้อยตัวไหมแบบอันนี้มันเข้าออกหลายรอบเกินรวมๆก็หมดไป สองหมื่น เลยนะครับก็ยังไม่ได้ mythic สักตัวนะฮะได้ Legend มาเป็นตัวที่ห้านะครับผมโอเคโอเคเลยเกลือจริงนะฮะตอนนี้ก็เหลือเงินอยู่ เก้าหมื่น แล้วก็จะมาไล่ขายไอ้ตัวพวกตัวที่มันไม่ได้ใช้แล้ว <laughs> แล้วเดี๋ยวเอาเงินที่ส่วนต่างที่เหลือมากกว่า เก้าหมื่น ไปสุ่มเพิ่มนะครับโอเคขายได้มา หนึ่งพันสี่ร้อย ก็ไปสุ่มได้อีกรอบหนึ่งนะกดขาย epic ไปเลยละกันแล้วก็กดสุ่มปุ๊บอ่ะเกลือนะฮะขออีกครั้งดีทำไมมันจะเกลืออะไรขนาดนั้นวะเกินก็จบตู้นี้ไปด้วย Legend หกตัวนะครับเป็น Legend Jetpack Speaker Man นะครับส่วน mythic ก็ไม่ออกสักตัวนะครับใช้เงินรวมๆไปน่าจะประมาณ สองหมื่น ได้นะแล้วก็ขายตัวที่ไม่ใช้ออกก็จะเงินกลับมา เก้าหมื่น นะครับสำหรับไอ้ตู้เนี้ยผมจะพอก่อนแล้วกันเอาเงินที่เหลือไปสุ่มตู้หน้านะครับเพราะว่าตู้นี้ไม่ค่อยมีตัวที่อยากได้สักเท่าไหร่นะฮะโอเคตู้ถัดไปก็จะเป็นตัวอัปเกรด Titan Cameraman นะฮะอันนี้ผมค่อนข้างอยากได้เป็นพิเศษเพราะว่ามันขาดตลาดด้วยตอนนี้เอาไปแลก diamond แล้วก็มาขายด้วยเนาะส่วน Medic นี่ epic ผมไม่เอาเลยแล้วกันเพราะตอนนี้ในตัวผม Medic มันเยอะมากเว้ยห้าสิบหกสิบตัวได้อะขายทิ้งไปเลยแล้วกัน เอ้ยหมดมาหมื่นหนึ่งนี่ legend ยังไม่ออกนี่ก็เกินไปเปล่าอันเนี้ยอันนี้เกินไปเก้าหมื่นนะเว้ยอันนี้คือมันมากกว่าหมื่นแล้วด้วยเพราะว่าเราขายตัวละครด้วยอะ หรือว่าผมจะดวงซวยจริงๆว่าวันเนี้ยวันนี้จริงๆเราหมดรวมๆมานี่มันมันเกินสี่ห้าหมื่นแล้วนะ ใช่ไหมเรายังไม่ได้ mythic สักตัวอ๋อคือเวลาออกออกคู่งี้เหรอจิตใจจะไม่ออก mythic สักตัวจริงๆเหรอวะ <laughs> อันนี้คือแบบผมว่าเมื่อเทียบกับ rate ทั่วไปแล้วอะสมมติมัน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมห้าสิบตัวมันต้องร้อยอ่ะนี่เรายังไม่ออกสักตัวนี่คือแบบเราเป็นคนดวงซวยมากนะ สุ่มให้ดูแบบ real ๆนะครับว่าแบบเราได้จริงหรือไม่จริงยังไงนะฮะ เอ้ยผมเห็นคนแต่งตัวเป็น Cameraman ป่ะโคตรเท่อะ เออแต่งเท่ดีเว้ยอันเนี้ย มาครับมากดสุ่มต่อมาลุ้นดีกว่าว่าเราจะดวง ดวงเกลือขนาดไหนฮะอันนี้ก็นินจา Cameraman ตัวที่สามนะครับตัวที่สามสุ่มมาขนาดนี้ก็เพิ่งได้สามตัวนะฮะสำหรับตัวนินจา Cameraman นี่ เกลือเหมือนกันนะ ผมเริ่มเอะใจแล้วว่าเราจะกดคูณสองเพิ่มดีเปล่าวะ กดซื้อดีป่ะแต่ก็แบบเนี่ยมันซื้อใบเดียวมันก็เก้าสิบเก้า Robux ก็ไม่คุ้มอ่ะอ๋อช่างมันแล้วกัน รอไว้กดอย่างอื่นดีกว่า โอเคนินจาคาเมล่าตัวที่สี่นะครับ ดูทรงแล้วนะครับเราหมดมาน่าจะเกิน ห้าหมื่น แล้วเพราะมีขายตัวตลอดใช่ไหมนี่ก็ยังไม่ได้ mythic สักตัวนะครับเดินเข้าเดินออกแบบยาวๆไปเลยนะแบบแม่งไม่คิดจะมาจริงๆเว้ย เออโอเคนินจาคาเมล่าตัวที่ห้าและหกนะครับ ดีเจนี่รวมๆได้มาสิบกว่าตัวแล้วนะแต่ mythic ก็ก็ยังไม่ออกนะครับก็ เงินเหลืออยู่ หกหมื่นหกพัน แล้วนะฮะลดไปเร็วมากก็สู่ loop การเดินเข้าเดินออกสุ่มตัวยาวๆนะฮะ คิดแบบพี่แกไม่คิดจะออกจริงๆหรอ <laughs> เราหมดมาเกินครึ่งแล้วนะเว้ย ดูดิ legend แบบล้นเลยอะไอตัวนินจานี่เขาเรียกกันคิริโตะปะเหมือนแบบน้องๆเรียกกันคิริโตะเนาะเออทำไมเรียกคิริโตะอะคาใจเหมือนกันแบบมันถือ ถือไม้ดูดซ่วมคู่งี้เหรอ เออถ้าแบบถือไม้ดูดซ่วมคู่แล้วเรียกคิริโตะนี่สงสารคิริโตะเลยที่ถือดาบคู่ <laughs> เอาละเหลือเงินห้าหมื่นแปดจะกดเดินเข้าเดินออกสุ่มตัวรัวๆนะครับ ไม่คิดจะออกจริงๆนะฮะตอนนี้ผมเริ่มเริ่มแบบท้อใจแล้วเว้ยว่า mythic คือมันไม่โผล่มาเลยตอนนี้โผล่มาแต่ legend ก็ประมาณสิบตัวแล้วอะ โอเคจริงๆแผนผมมาคือถ้าเราเหลือเงินแค่ห้าหมื่นเนี่ยผมจะเลิกเลิกสุ่มตัวแล้วเพราะว่าจริงๆมันจะมีตัวละครใหม่เข้ามาจะจะไปสุ่มรอบตัวใหม่เนาะแต่คิดว่า มันมันยอมไม่ได้ว่ะแม่ง หมดหมดนับแสนละมั้งจริงๆถ้ารวมตัวขายด้วยแต่ยังไม่ได้เนี่ยอ่าหัวหัวเสียชิบหายแล้วเนี่ยโคตรหัวเสีย <laughs> เอาไงดีวะ นี่กล่องก็ยังไม่เปิดเลยเปิดสักสักกล่องหนึ่งแล้วกันอ่าได้แรมาก็ เอาเป็นว่าผมจะไปสุ่มต่อแล้วกันให้มันหมดเลยห้าหมื่นนี้ก็หมดไปหมดจะรวมๆหมดทั้งสักแสนแล้วไม่ได้ mythic ก็ช่างมันแล้วกัน ไปเราไปสุ่มกันต่อนะครับเพื่อจะเอา mythic ไปแจกคนดูให้ได้นะฮะเราจะได้หรือไม่ได้นะครับเปิดต่อก็เริ่มจากเข็มปิดเลยนะเข็มเลยนะอ่ะกดต่อเลยปึ๊บ Legend น่าจะตัวที่เจ็ดแล้วป่ะน่าจะตัวที่เจ็ดแล้วไปกดสุ่มต่อเลยปึ๊บอ่า นินจาไพคาเมล่า Legend ของตู้นี้ตัวที่แปดจัดได้ว่าเกมหมา <laughs> เกิดใช่ไหมเข้าสู่ช่วง time-lapse นะกดสุ่มตัวต่อ เกลือเหลือเกินเหลือ สี่หมื่นสามพัน นะครับอ่ะ Legend นะครับตัวที่เก้านะครับผมเริ่มหาพลังสายมูแล้วเดินรอบๆก่อนแล้วค่อยกดสุ่มปุ๊บอ่านินจาคาเมล่า Legend ตัวที่สิบนะครับ นินจาคาเมล่าตัวที่สิบเอ็ดนะครับผม เสียงแบบเริ่มสิ้นหวังป่ะแบบแม่งชิบหายแล้วเราหมดมานับแสนแล้วเว้ย mythic ไม่ได้จับสักตัวนะฮะ <laughs> ผมว่าไม่ถึงเวลาแล้วมาอวดดีกว่าว่าใครเกลือกว่าผมแบบมีใครไม่ที่แบบเปิดแล้วเสียเงินมากกว่านี้แล้วไม่ได้ mythic สักตัวเลยมามาอวดกันได้นะฮะ เกลือเกินไปกดต่อปุ๊บโอเคตอนนี้นินจาคาเมล่าแมนตัวที่สิบสองนะครับเอาจริงป่ะครับเวลาผมทำคลิปสุ่มตัวละครเนี่ยผมไม่รู้จะทำอะไรจริงๆนะเพราะมันเป็นการแค่แบบเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกใช่ไหมว่าเราจะได้ตัวอะไรนะ แต่ตอนนี้เราสุ่มมาหมดน่าจะเกินแสนแล้วฮะก็ยังไม่ได้ mythic สักตัวเนาะ ถือว่าแบบน่าจะเกินเกินมากๆแล้วเพราะเราขายตัวตลอดอ่ะอันนี้ก็ Legend ตัวที่สิบสามนะครับ สภาพเงินตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่ สองหมื่นสองพัน อ่ะคิดดูนะจากหนึ่งแสนใช่ไหมแล้วเรามีการขายตัวละครตลอดอ่ะ เออแต่ตอนนี้เหลือ สองหมื่น ผมยังไม่ได้ mythic สักตัวนี่แบบ แย่นะอันนี้คือแย่แล้ว ตอนนี้ผมอยากให้ระบบเกมมีการกดสุ่มร้อยตัวจริงๆนะแบบเห็นว่าเราต้องมานั่งเดินเข้าเดินออกไงมัน <laughs> มันนานอ่ะโอเคครับนินจาคาเมล่าตัวที่สิบสี่นะครับ คือตอนนี้ผมมี mythic แบบอย่างละสองตัวนะแล้วก็กะจะอันนี้คิดจริงๆแล้วว่ากะมาแจกแล้ว แต่ก็ดูทรงแล้วมันน่าจะไม่ได้ป่ะเราเราหมดมา <laughs> เยอะพอตัวแล้วนะอันนี้ก็เป็น Legend ตัวที่สิบห้านะครับสำหรับตู้นี้นะฮะอ่ะ time-lapse กดสุ่มตัวต่อเข้าออกเข้าออกยาวๆนะฮะไม่รู้จะทำอะไรจริงๆนอกจากวิ่งเข้าออกเข้าออกนะฮะมีพลังมูไหมอ่ะนินจาคาเมล่าแมนตัวที่สิบหกแล้วนะครับสิบหกแล้วนะครับทุกคนนะฮะ ตอนนี้ในกระเป๋านี่คือมันล้นหลามเหลือเกินนะครับนินจาคาเมล่าแมนนะครับผมใครจะเอาตัวนี้ก็ฝากร่วมกิจกรรมให้มันตรงด้วยนะครับว่าทำยังไงบ้างนะเดี๋ยวเราจะพิมพ์ในในคอมเมนต์นะครับอ่ะกดต่อนะครับรู้สึกว่าตอนนี้อ่าตัว Legend นินจาคาเมล่าเราเนี่ยมันเยอะเกินไปนะฮะสิบเจ็ดแล้ว อ่ะสิบแปดแล้วครับมารัวๆเลยฮะมารัวๆเลยอ่ะผมว่านะเดี๋ยวแม่งจะมาแบบรอบละตัวอ่ะเห็นไหมตัวที่สิบเก้าคือกดสุ่มหนึ่งทีได้หนึ่งทีแล้วหลังๆเนี่ย มีใครสนใจเอาแบบ mythic มาแลก Legend ไหมครับ เอาไปเลยครับ Legend ผมเยอะเกินไป <laughs> เยอะชิบหายอะตอนนี้ ไม่รู้จะแบบเอาไปทำอะไรแบบต้องต้องแจกหรือเอาไปขายอะไรยังไงเดี๋ยวนะตัวที่ยี่สิบแล้วนะครับยี่สิบแล้วนะครับเดี๋ยวคราวหน้าผมแม่งจะมานั่งขายตัว legend ตัวสิบบาทแล้วนะ <laughs> มันเกินนะเนี่ยเหลือเงินอยู่แค่หมื่นสามคือจะหมดแล้วนะครับสงสัยต้องหาพลังสายมูบ้างครับเดินมาข้างหลังปุ๊บอ้าว แล้วใครเขาไปยืนอยู่ตรงนี้วะเนี่ย อะไรวะเนี่ย <laughs> ไปกลับไปสุ่มต่อไหนๆก็มาขนาดนี้ก็ให้มันหมดตัวไปเลยแล้วกัน ต่อไปก็นินจาคาเมล่าตัวที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับยี่สิบเอ็ดแล้วนะ เอาจริงป่ะพอแบบเงินเหลือต่ำกว่าแสนเนี่ยแบบสภาพโคตรสิ้นหวังเลยเลยเราเราสุ่มมาน่าจะรวมๆอ่ะถ้าคิดเป็นเงินแบบขายของขายได้ด้วยอ่ะ ผมว่าน่าจะแสนสามหรือแสนสี่แล้วแหละ คือปกติมันห้าสิบตัวคนออกตัวหนึ่งเว้ยอันนี้คือดวงบัดซบเกินไปนะครับ จะมีใครซวยกว่าผมไหมก็ลองมาอวดอวดกันได้นะฮะ อีกสองโลสุดท้ายนะครับกดสุ่มไปรอบแรกไม่ได้อะไร กดไปอีกรอบปุ๊บก็ไม่ได้อะไรฮะ คุณเห็นกับสิ่งที่เกมทำกับผมไหม What the fuck? ผมหมดเงินเป็นแสน <laughs> ไม่ได้ mythic สักตัว What the fuck เราได้ legend มารวมๆนี่สามสิบตัวปะไม่ดิประมาณยี่สิบหกตัวได้มั้งถ้าจะไม่ผิด เอาเป็นว่าใครที่อยากได้ตัวละคร legend อะไรที่ผมสุ่มได้เนี่ยสามารถทักมาคอมเมนต์พิมพ์ชื่อด้วยทำตามกฎด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครที่ทำไม่ไม่ถูกกฎเนี่ยผมจะไม่แจกนะไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ผมก็ปลงเรียบร้อยแล้วครับไว้ ประมาณคราวหน้าเนี่ยจะมาสุ่มใหม่ละแต่จริงๆก็จะมีสุ่มกล่องฮาโลวีนด้วยยังไงก็เจอกันนะครับบ๊ายบาย